สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฮักแพนลำเพลิน Official ค่ะ
ตอนนี้ผู้ใดมาหาเขา
ตอนนี้ ผู้ใดค่ะ
แทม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 
โอ
ผู้ใด้น่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
คือใส่เสื้อน่ารักแท้แม่
เสือผู้ใดวะเนี่ย
เสื้อแพงเตี๋ย
เสือแม่แม่อย่างก็ให้แม่เอมมี่ไง
อ๋อ อันนี้รถ รถแม่แอม แม่แอม แม่หาค่ะเพิ่นมาส่งอีแม่ นี่ล่ะตอนไปหาหมอเพิ่นก็พาหนูไปใส่แม่ แล้ววันแล้วซื้อของมาฝากบักหลายหนึง
ไปจ้าเอซึไป
เราจะมาหาแม่กันไปพี่ฟ้าไปพี่ไปพี่
นี่ลาบันนี้กูนั่งตอนไหนลูก
บ่ายสองแม่
ไปทองค่ะไปเนี่ยยิงแม่ไปนวด
อ้าวสวัสดีค่ะแม่แอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แอมมาส่งนะคะ พี่น้องค่ะ บักไก่มาได้ร้อยเอ็ดคุณ
เอ้า
ไหนว้า
แฮมแฮมแฮม
ว แม่ซื้อพัดลมมาป่ะนี่
แม่เอาพัดลมเข้ามา แม่ไม่ได้ซื้อคุณ
อ๋อ
ลูกของอันนี้ของเอามาคืน
ป๊าด
นี่เด้แม่เห็นหวี
ไอ้ของ
บักหลาย
ใช่ไหมล่ะ อันนี้แม่ซื้อมาให้เซียน อันนี้คือแนวกินแม่อัน
แบบมึงเลยบอกแม่
หืม
นะขอดู
ถามแม่ก่อนแม่นเบิดอยู่บ่
เอาฝากถุงอย่าอย่ากดนี่เลยเออแค่หน้าปกไหม
หนึ่งสองสาม
มา
ป๊าด
เบิ่งแม่แม่แอมแล้วซื้อมาฝาก อันนี้คือของแม่แอมซื้อมาฝาก
สุด
กิน
ไป
แม่น
กินกระนำได้ปะ
แม่นเบิดอยู่บ่ลูก คือคนลงเบิดก็มาถามแม่ก่อนแม่นอยู่บ่
อ่ะ แม่แม่ของหนูปะนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนั้นแอด
สวัสดีค่ะ
เอาวางของก่อนสิลูก
ผู้ใดคะเนี่ย
แต่ง
แม่แม่ของหนูปะนี่
แม่ลูกเอาลงหมดเลย
อุ้ย
ขอบคุณค่ะเลย
บักหลายขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณดีๆเลย แม่แง่งย่างไหมลูก แม่คอเคส
เป็นยังแม่
แล้วเป็นนวดมา
แม่นวดมาเลยนวดพิเศษยังไงลูก
อุ้ยสาลาย แม่แอมดูว่าหนูมากินสาลายอุ้ยเนี่ยเนี่ย
น่าจะยินข่าวหรอบ่
กินแล้วค่ะแม่
กินแล้วค่ะแม่ว่าหัน
บ่ทัน
อุ้ยอันนี้แม่ก็มา
ป้าขนมอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้ก็แม่นแต่
บ่ให้กิน
แม่นจ้ะแม่นหมดเลยโอ้ขอบคุณค่ะมาขอบคุณแม่อะไรทีนี้พวกเธอ
บอกว่าเขากินสองมือกับเบิดเขากินน้ำกัน
สองมือเบิด
พวกเธอเธอ
ได้นะคะขอบคุณค่ะ นี่พัดลม แต่ว่าแอร์เย็นแล้วนะแม่
ใจเย็นแล้วค่ะ
นานเพราะตะวันสียายนี่ก็เย็นเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกกูลูกอย่าล่มเด้อแม่แงกมาได้
นี่ห้องบ่หกแต่เลอะค่ะ
อันนี้อันนี้กินให้แม่ได้เพียบอ
แต่เลอะ
บ่กินจักเทื่อบ่เห็น
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแล้ว
ทำอะไรไว้เนี่ย
เขาเมื่อคืนนี่เอามา อุ้ยแข็งแท้อหย่างเนี่ยแม่
เดี๋ยวมาขอบคุณก่อนเลย
นี่ขอบคุณค่ะ
อันนี้แม่จะเอาทิ้ง
ฮะ
โอ้ย
อืมเสื้อแม่เนาะเสื้อกีฬาเดี๋ยวเขาแบ่งกันใส่
ใส่ได้ป่ะล่ะ
ใส่ได้แม่ หนูมักใส่เสื้อกีฬาไปซ้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
จะคิดผิด
แม่กินเขาไป
กินแล้วแต่มื้อเช้า
นั่นเอาตอนเที่ยงเดี๋ยวค่ะ
มีมีเขาอยู่เด็กน้อยเอาเขามาพอดีเลยเนี่ย
บ่ไปสามคนละคือกินมองบ้าพุ่นละ
แม่เขา
โอ้ยฮ้อน
เขามาหรือเขาไหนก็ได้ค่ะ แอร์จังยิน
อ่ะเอิญแม่ค่ะไปข้างใน
มาแม่มาพี่
แม่เขามานี่ก่อนค่ะ
ไปขอบคุณกันอยู่ข้างในลูก
จ้าจ้า
ไปแม่เขาไปตากแอร์น้ำเพิ่น
ให้คอยหันใจก่อนเนี่ย
ให้คอยหันใจก่อนเนี่ย
วัน เฮ้ย
เก็บของดีไหมคะ เมื่อกี้พ่ออีหลาโทรมาเลยนะแม่
พ่อล่ะ
เออ ได้เบอร์มาจากพ่อโก
แล้ว แล้วว่าจังไหน
โทรมาถามแม่ซื้อๆว่าแม่นแม่นเบอร์แม่แหม่มบ่นี่ครับว่าซั่นแม่จำบ่ได้แม่ก็เลยว่าผู้ใดค่ะ
อุ้ยแอร์คือเริ่มร้อนแล้ว
พ่อน้องฟ้าว่าซั่นหนูกำลังสิไปหาน้องเป็นหยังคือเอิ้นน้องคือบ่เอิ้นลูกว่านั่นละแซวแม่เลยว่าทั้งทั้งสอง
อืม
เอาเอาปิดให้ยังแอร์
เอา ปิดให้หนัง
เอาเฮ้ยว่าได้ปิดอย่ากดลง
อีหลาปิดได้นั่น
อืม
เอา
เปิดแม่
นั่นละเปิดแล้วนั่นมะเดี๋ยวมันขึ้นมัน
โอ้ยเย็นเย็น
เอิ้นแม่มานั่ง
เย็นวันนี้ล่ะมาค่ะแม่
แบบว่า อัตโนมัติ
ไปขึ้นขึ้นไปนั่งรถ
ไอ้พี่
แม่มา
นั่งค่ะมันไม่มองอยู่
เอาโต๊ะเก้าอี้เขาว่า
ไปเอาโต๊ะมาให้แม่นั่งไปสัน
เก้าอี้สีดำ
เออว่า
บ่เป็นหยังดอกบ่ยากดอก
ยากไหมค่ะ
บ่บ่ยากจักเที่ยบ่มักยาก
อย่า
เอา
บ่มักยาก
อีหลาสิว่าได้เอาพากันเอารถปิกอัพมาขนของคุณบ่ลูก
ละ
ความคือหลายแท้
รถดำ เอ้ยรถสิบแปดล้อแม่
นั่งนั่งน้ำลูกแน่จ้ะเขา
สิได้ออกไปบ่ายสองครึ่งต่อทันเลย
นั่งอยู่
บอก
สิไปลง
เมื่อยอยู่บ่เมื่อย
มันเมื่อได้มือต่อทันเลยเหรอแม่มันต้องจำ
อ่ะนั่งโลด
มึงข่อยโทรนำเกี่ยวเพิ่น
ไปฟ้าแล้วนะสมียังสักคนเนี่ย ไก่บ่จะวันหรือข้าวเดียวหรือบ่ไก่
ก่อนไปหาเจ้ากะ
เขาออกมาสี่โมงกว่าเนาะ
จักโลแม่
สี่โมง
แม่ไปซื้อเดี๋ยวสะผมมาโดนยางอีกอยู่คันแม่นแม่ไปเอาปลาน้ำเพิ่นมาไว้พ่อใหญ่กินแม่นโดนก็นี่แม่ฟ้าวน้ำลาวสวนทางกับลาวอยู่ดงยาง
ไม่เห็นเลยเห็นบอกโอ้ยตัดเลย
น้ำมันร้อนบ่เย็นหรอก
นั่นมิตรล้มบอกแล้วค่ะนี่
ไอ้พี่มันมีได้ยัง
ยังไม่ได้ปีดเบิ่งไม่ได้งุบออกนี่
เอาพัดลมเขาก็มีได้ละลูกเสียบถาดที่ละเอา
นั่นดับละ
เออมาเอาเอาเสียบ
แม่ฮู้บ่ว่ามื้อวานนี่
เสียบให้แม่แอมก่อน
ละลงนอนกระเบื้องเลย
เนื้อนี่ล่ะหมองแม่อยู่
แล้วละเจ็บคิงคักแบบ
เอาเสียบให้แม่แน่หน่อย
สะลึมสะลืออะ
แม่เปิดให้แม่แอมจะเข้า
บ่ได้แม่แม่ต้องเอา
เอาตู้อีหลาตู้สายนั่นมาแม่หน่อย เออนั่นล่ะลูกสาว
มันเย็น
ผู้ใดอยู่ข้างนอก
อืม
นี่
กินข้าวน้ำพุเต้ยบ้าง
อ่ะบอกอ่ะแม่ไปเอาของแม่ก่อน แม่ทิ้งโทรศัพท์ไว้ข้างนอก แม่กินหิวข้าวมากเลยตอนนี้
เจ้าของ ของลงหมดแล้วบ่
ของบ่ฮุงเด้อค่ะของบ่ฮุง
ว่าสิซื้อแบรนด์
แม่เบิ่งขนมหมู่หนู
ว่าสิซื้อแบรนด์มาให้กะแม่แม่มว่านม
หนูกินแต่วีต้า วีต้าน่ะพอกินได้ค่ะบ่รู้หนูกิน หนูกินแบบซีเวทหนูก็ซื่นแล้ว อีหลีค่ะ
บ่มากินติ
มักอันวีต้ามันจั่งแซ่บ
แม่นอยู่
อันมาจากบ้านเราจักโลแม่
อุ้ยหอมห่วยห่วยอยู่
ฮะ
มาจากบ้านเราจักโล
จักโลมาแม่แหม่ม
หึ
ร้อยกว่าเนาะ
เอาบ่ไกลเดะล่ะค่ะ
ร้อยร้อยยี่สิบบ่
เอาคือบ่เปิด
ถ้าจากบ้านแม่ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ยแพงน่ะนั่นๆมาแล้ว ซีเรียสเด้อค่ะ แต่ละมื้อนี่เรื่องแอร์เนี่ยล่ะกลับห้องมาก็คือ
อุ๊ยเย็นแล้วเย็นแล้ว
ซีเรียสเรื่องแอร์เลย
แล้วว่าเราแก่แล้วเด้แม่ นี่แหละมีพัดลมอยู่ในซอย แม่เฮ็ดหยัง
แม่สิกินข้าว
ตอนนี้หิวข้าว
แม่คอเคล็ดแม่หิวข้าว
แม่แอมกินกับแม่นะคะ
เอาไปกินทางในหรือไปกินทางนอก
กินข้างในบ่ได้มันจะเหม็น
อุ้ยหอมกระดอแซ่บ
มันจะเหม็นมันมีแอร์
ว่ะแม่แอมมาเด้อเฮา
กินเลย
อืม
ของหนูยังเย็นกว่าข้างในอยู่
เอาแม่
แปดนาทีเดี๋ยวเดียว
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณแม่แอมนะคะ ขอบคุณสำหรับสิ่งของขนมนมเนยทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณที่มาส่งแม่แหม่มค่ะ ตั้งร้อยกว่าโล
เอาแม่มาทิ้งไว้น้ำลูกอะได้ป่ะเนี่ย
นั่นเด้อครูเต้ย
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย.